โอเคครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ใน map กาวพีชนั่นเองวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวผลฟีนิกซ์นะครับผลฟีนิกซ์ที่เขาบอกว่าโกง โกงนะครับมันจะโกงจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าจะโกงไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดู skill กันเลยป่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลย โอเคครับก่อนที่เราจะไปดู skill เดี๋ยวผมจะให้ทำการดู stat ของผมนะครับ stat ผลของผมอัพเป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครับเลือด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ครับประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับของผมครับอ่าแล้วแต่ของทุกคนครับจะอัพประมาณไหนก็ได้ อ่าเดี๋ยวดู skill แรกนะครับ skill E อืมเป็นการยิงนะครับ แค่ damage แค่ดูไม่ทันก็หยุดหยุดคลิปไปก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะจะซูมให้นะครับ ดูถ้าดูไม่ทันกันนะ อืมเดี๋ยวดู skill R สิจะเป็นอะไร อ่าลืมบอก skill E มันจะเหมือนกระสุนครับกระสุนแบบกระสุนฟีนิกซ์นะครับอืมส่วน skill R ก็เป็นการกระโดดถีบนะเดี๋ยวให้ดู กระโดดถีบเปี้ยงเออประมาณนี้เลยโคตรเท่เลยนะโคตรสุดยอดเลยนะ skill อ่าผลฟีนิกซ์นะครับ เป็นการกระโดดถีบแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาดู skill R เอ้ย skill R อีกทีนะครับ นี่นะ โอ้โห damage ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวเรามาดู skill F กันเลยดีกว่านะครับทุกคน skill F เป็นการบินนะครับอ่า skill T ก็ไม่มีอะไรนะครับมันยังเขายังไม่เอาเหมือนเขายังไม่เอาเข้ามาครับไม่รู้จะมี skill T หรือเปล่านะในอนาคตอ่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแบบเปิดฮาคินะครับ ตอนนี้ฮาคิผมแบบเต็มตัวเลยนะเป็นแบบเต็มตัวโอเค skill E โอ้ damage ถือว่าแรงโคตรๆนะครับ เดี๋ยวเราดู skill R ดีกว่าว่าจะแรงเหมือนกันหรือเปล่านะ skill R แบบว่ามันแบบขนาดยังไม่มีฮาคิก็ทีเดียวตายนะครับ skill R นะ ก็แรงขนาดไหนแล้วล่ะ อ่ะ skill R อุ้ยอุ้ยอ่า skill R ผมต้องอยู่ไกลๆนะครับนี่นะประมาณนี้เลยทีเดียวแตก โอ้โหโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองกับบอสกระต่ายกันครับ อ่าโอเคครับตอนนี้ผมก็มา save ที่เกาะนี้ไปที่เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะโกงไหมนะกับบอสกระต่ายนะครับอ่า โอเคครับอืมมาแล้ว ซุปอ่าลงแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บยังไม่ทันตีนะเนี่ยเฮ้ย มายิงยิงโอ้โหเลือดเพิ่มรัวๆครับทุกคน โอ้โหเพิ่มโคตรรัวเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่าอ่าไอ้กระโดดถีบโอ้ยเจ็บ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  อ่ายิงไปเรื่อยๆนะครับ โห เฮ้ย ไอ้ก็ใช้ได้นะครับเนี่ย เฮ้ย ถือว่าโกงนะ โกงนะ ผมว่าโกงใช้ได้เลยนะ เนี่ยนะ แล้วยิงไปอย่างงี้นะ โอ้โห แบบว่าดีนะครับ เออ ผลฟีนิกซ์ครับ แนะนำให้ใช้กันเลยครับ แต่น่าจะออกยากนะครับ อ่า ใครดวงดีก็สุ่มได้ง่ายๆนะครับ อย่างที่ผมนี่ดวงโคตร โคตรไม่ดีเลย สุ่มกว่าจะได้ อื้อหือ รอบเป็นยี่สิบล้านน่ะ <laughs> เออ ประมาณนั้นจริงๆนะ โอเค เดี๋ยว เรามาดู อุ้ย เฮ้ย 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 นี่มันจริงว่ะ เฮ้ย แต่แบบมันจะ มันจะง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มันจะโกงขนาดนี้ โอ้โห เฮ้ย โกงขนาดนี้เลยเหรอ ผลฟีนิกซ์นี่มันโคตรดีนะเฮ้ย ดูดิ อ้าวตายแล้ว โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ นี่ โอ้โห เวลขึ้นเป็นแปดร้อยสามเลย เฮ้ย โอ้โห ทุกคน อ่า ตอนนี้ผมมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าผลฟีนิกซ์โกงจริงหรือไม่นะครับ ผมก็แค่นิดเดียวนะครับ แต่ตีมันตายนะครับ อ่า มันน่าจะเกี่ยวกับ stat แล้วก็ อ่า พวกนี้นะครับ อัพ stat ที่ถูกเลยกัน อ่า เดี๋ยวผมอัพก่อน หนึ่งร้อยนะครับ เลือด หนึ่งร้อย ผลปีศาจ หนึ่งร้อย โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ อ่า แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นบอกกันได้นะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ จุ๊บๆ